ศิลปินไต้หวันอันอีฉิงเดินทางไปเที่ยวไทยช่วงปีใหม่ต้นเดือนมกราคม คิดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นฝันร้ายเพราะในระหว่างทริปอันอีฉิงและเพื่อนถูกตำรวจไทยขอตรวจค้นและกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายด้วยการมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง
ท้ายค่ะของคืนที่เกิดเรื่องตี 3:46 นาที
โดยตำรวจในท้องที่ดังกล่าว
อยู่แถวๆตลาดห้วยขวางแล้วในมือก็ยังคีบอยู่แบบนี้
ขอให้เธอจ่ายเงินเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี เธอจึงยินยอมทำไปตามสภาพการ
คนก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวนี่เหรอ เพิ่งจะ
当下没有电子烟，那他们用饭店的监视器去声东击西，然后并且说我喝醉了，说我是危险人物，要我们一群人付钱，并且避开摄影机。
อันอีชิงย้ำว่าตอนนั้นเธอมีสติสัมปชัญญะดีอย่างไรก็ตามตำรวจไทยเรียกร้องให้จ่ายเงิน 27,000 บาทหรือประมาณ 25,000 เหรียญไต้หวันก็จะไม่ต้องเข้ารับการสอบสวนซึ่งนั่นทำให้เธอรู้ว่ามันเป็นการรีดไถเงิน
อยู่นะคะเพราะว่าถ้าเจอจริง
เมื่อข่าวถูกเผยแพร่ไปยังประเทศไทยตำรวจออกมาปฏิเสธทันทีว่าไม่ได้รีดไถเงินแต่เมื่อวันที่ 30 มกราคมคดีพลิกเพราะตำรวจไทยออกมายอมรับว่ามีการรับเงินจริงนอกจากนี้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตสสยังได้โพสต์ Facebook ถึงหลักฐานการเรียกเก็บเงินด้วย นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไม่เพียงนำหลักฐานตำรวจเรียกเก็บเงินออกมาแสดงแต่ยังโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษอีกหลายครั้งโดยอันหวีชิงก็ได้มาคอมเมนต์กลับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขอโทษอันหวีชิงและยังบอกว่าจะตามสืบความจริงมาให้ได้หวังว่าประชาชนไต้หวันจะให้อภัยพวกเราโดยวันที่ 31 มกราคมอันอีชิงได้โพสต์เฟซบุ๊กแถลงว่าบันทึกความทรงจำถึงความสนุกสนานและอาหารอร่อยของไทยหากในอนาคตได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งก็หวังว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นเพื่อลบภาพจำอันเลวร้ายของประเทศไทยครั้งนี้ ตั้งแต่ทั่วโลกเกิดการระบาดของโควิด -19 เที่ยวบินระหว่างประเทศลดลงอย่างมากทำให้มีชาวต่างชาติหลบหนีและพำนักอาศัยในไต้หวันเกินกำหนดเพิ่มมากขึ้นแต่ตอนนี้สถานการณ์แพร่ระบาดในต่างประเทศชะลอตัวส่วนเที่ยวบินก็ฟื้นฟูการดำเนินงานดังนั้นเพื่อช่วยเหลือชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยอยู่เกินกำหนดกลับภูมิลำเนาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวันจึงประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 มิถุนายนนี้จะมีโครงการขยายโควต้าให้ชาวต่างชาติที่อยู่เกินเวลาเข้ามามอบตัวโดยผู้ที่มามอบตัวในช่วงระยะเวลาโครงการนี้จะไม่ถูกจำคุกจ่ายค่าปรับขั้นต่ำสุด 2,000 เหรียญไต้หวันไม่ติดแบล็คลิสต์การจำกัดการเดินทางเข้าไต้หวันจึงขอแนะนำให้ผู้ที่พำนักอาศัยเกินกำหนดเข้ามามอบตัวโดยดี เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาสภาบริหารไต้หวันได้อนุมัติร่างแก้ไขกฎหมายการเข้าออกประเทศและการย้ายถิ่นบางมาตราซึ่งตอนนี้ได้ส่งให้สภานิติบัญญัติไต้หวันพิจารณาแล้วโดยมีการเพิ่มโทษปรับเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติพำนักอาศัยในไต้หวันเกินกำหนดเวลาจากปัจจุบัน 2,000 ถึง 10,000 เหรียญไต้หวันเพิ่มเป็น 30,000 ถึง 150,000 เหรียญไต้หวันและจากติดแบล็คลิสต์ห้ามเข้าไต้หวัน 3 ปีก็แก้ไขเป็น 10 ปีด้วยดังนั้นขอให้ชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยในไต้หวันเกินกำหนดเวลาเข้ามามอบตัวโดยเร็วก่อนที่ระวังโทษจะเพิ่มขึ้น งานโคมไฟไต้หวันกลับมาจัดที่กรุงไทเปอีกครั้งหลังห่างไปนาน 23 ปี โดยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 5-19 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งกรุงไทเปจะทำการรองไฟในช่วงเย็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ และงานโคมไฟปีนี้ยังร่วมกับอาคารไทเป 101 จะแสดงไฟแสงสีเป็นเวลา 5 นาทีที่ตัวอาคารไทเป 101 กับอาคารที่ว่าการกรุงไทเป นอกจากการแสดงประติมากรรมแสงสีอันตรการตาแล้ว เทศกาลโคมไฟปีนี้ยังหลอมรวมเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อาทิผลงานไผ่จักสานชิ้นนี้มีความสูงประมาณ 7 เมตร ชื่อว่าเราอยู่ที่นี่ แสดงถึงวัฒนธรรมของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่
一般我们那个新住民都是在东南亚，所以他们都是用那个竹子去做作品。
งานโคมไฟไต้หวันปีนี้มีพื้นที่จัดแสดงทั้งหมด 4 แห่ง หนึ่งในนั้นคือซงซาน Culture and Creative Park ที่มีผลงานของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ชนเผ่าพื้นเมืองชาวฮักกามากกว่า 20 ชิ้น ร่วมจัดแสดงในธีมเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ ย้ำว่าต่างชาติพันธุ์ก็อยู่ร่วมกันได้ อาทิผลงานชิ้นนี้เป็นไม้แกะสลักขนาดใหญ่ กว้างและยาวประมาณ 15 เมตร ชื่อว่าเส้นทางสู่การสนทนากับวิญญาณบรรพชน เป็นการแสดงวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษของชนเผ่าพื้นเมือง งานโคมไฟไต้หวันจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ จัดต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ถึง 19 กุมภาพันธ์ ปีนี้มีธีมหลักคือ Light Up the Future นอกจากแสดงผลงานศิลปะแล้ว บริเวณทางเดินรอบที่ว่าการกรุงไทเป ก็มีผลงานโคมไฟดั้งเดิม 200 ชิ้น ของครูนักเรียนจากโรงเรียนทั่วประเทศจัดแสดงด้วย การเผชิญหน้าภัยคุกคามทางทหารจากจีนของไต้หวันส่งผลให้ญี่ปุ่นมีความกังวลต่อสถานการณ์ไต้หวันมากขึ้น รายงานของสื่อญี่ปุ่นระบุว่ารัฐบาลญี่ปุ่นวางแผนหากจีนรุกรานไต้หวันจะมีการอพยพประชาชนออกจากหมู่เกาะรอบนอก 5 แห่ง ได้แก่เมืองโยนากุนิ เมืองทาเคโทมิ เมืองอิชินางิ หมู่บ้านทารามะ และเมืองมิยาโกจิมะ คาดจะเริ่มฝึกซ้อมในเดือนมีนาคม ฝรั่งเศสและออสเตรเลียก็แถลงการร่วม 2+2 เน้นย้ำถึงความสำคัญสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณช่องแคบไต้หวัน เรียกร้องให้แก้ปัญหาสองฝั่งช่องแคบอย่างสันติ คัดค้านการเปลี่ยนแปลงสถานภาพฝ่ายเดียว ทั้งนี้ในแถลงการยังสนับสนุนการมีส่วนร่วมของไต้หวันในองค์กรระหว่างประเทศ และกระชับความสัมพันธ์กับไต้หวันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นคำแถลงที่รุนแรงกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว